กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมรู้สึกเกรงมากวันนี้เราจะอ้าเริงร่ามากแต่ด้วยลุคฉันวันนี้จะเริงร่ามากก็คงจะไม่เข้านะคะวันนี้เราก็อยู่กับน้องๆที่น่ารักทั้งสองคนนะคะทั้งน้องต่อและน้องก้าวถามต่อกันเลยดีกว่าว่าทีแรกได้ข่าวว่าไป
จริงเหรอ
cast จะไปเป็นจะเล่นเป็นเพิร์ธแล้วทำไมมาเล่นเป็นแทนล่ะคะคุณน้อง
จริง ๆ แล้วมันมันอาจจะมีอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจริง ๆ ส่วนตัวผมอะฮะคือจริงๆผมมีคำตอบในใจตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่า
เอาจริงเหรอ
มีน้อยคนมากที่รู้ว่าผมเลือกตั้งแต่แรก ตั้งแต่ผมได้ยิน character แล้วแบบผมโดน character แทนกลืนเข้าไปเลย
ทำไมอ่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเป็นโปรเจกต์แรกที่ผมสามารถเลือกบทเองได้
อุ๊ยตายแล้วเลิศน่ะ
หมายถึงว่า เลือกก่อนว่าอยากเป็นใครมากกว่ากัน แต่ว่าได้ลองทั้งสองบทเหมือนพี่มาร์ทแต่คือ
อ๋อ อืม
คือผมเพิ่งเจอความรู้สึกตัวเองว่าพอผมฟังชีวิตของทั้งสองคน ผมรู้สึกว่าผมถูกแทนดูดเข้าไปอะ แล้วผมรู้สึกว่า
มันอินใช่ไหม
ผมหลงในตัวละครเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย นายเราอยากรู้จักนายว่ะ
แต่กูต้องรู้ให้ได้ ว่าอีตัวไหนที่ทำให้ไอซ์ฆ่าตัวตาย ต่อให้มึงรู้ว่ามันเป็นใครอะแล้วมึงจะทำอะไรได้วะ กูจะฆ่ามัน
เราอยากทำ character นายขึ้นมาจริง ๆ แบบเราเราเรารู้จักนายแค่ผิวเผินแต่เราอยากไปเพื่อนเป็นเพื่อนกับนายอะ
อ๋อ
ผมมีการร่าง character เองด้วย
ฮะยังไงคะ
หมายถึงว่าพอเราได้มาว่าเขาเป็นคนยังไงอะ
อ่า
ก็จะก็จะมานั่งไล่บท
อ่าฮะ
แล้วด้วยคำพูดต่างๆในประโยคนึงเราก็จะสามารถรู้ออกมาได้ทีละนิดว่า เขาเป็นคนคิดยังไงอะไรยังไง
เขาเป็นคนยังไง อ๋อ
แล้วก็เอาไปแชร์กับครูบิวที่เป็น acting coach
อ่า
แล้วก็พี่จิมโสธนที่เป็นผู้กำกับ
ค่ะ
คือมันเหมือนว่าครั้งเนี้ยละเอียดมาก ผมแบบผมแชร์กับทุกๆคน แล้วทุกๆคนก็ช่วยให้มันหล่อ
อือฮึ
character ขึ้นมาให้ผมว่าละเอียดมาก
อืมโหนี่ทำการบ้านมาเยอะมาก inner แบบดูแล้วรู้เลยว่าเข้าถึงจริงๆอ่ะแล้วคุณน้องก้าวล่ะคะก็บทบาทของไอซ์เรื่องนี้ต้องมารับบทเป็นสาวแรงอีกแล้วแบบนอกใจแฟนแอบมีชายอื่นอะไรอย่างนี้
จริงๆก็ไม่ได้แรงเท่าแบบบทที่ผ่านมาคือสไปซ์ใช่ไหมคะพอมาเป็นไอซ์ปุ๊บ
ค่ะ
เราเราต้องเราต้องเก็บความรู้สึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมจะไม่เปิดเผยมากขนาดนั้น
ใช่เราด้วยแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ยของเขาหรือว่าแบบหน้าตาอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะเวลาแสดงความรู้สึกอย่างเงี้ยมันจะแตกต่างจากสไปซ์มาก
เป็น
คืออย่างตัวหนูอย่างเงี้ยของต่อนี่คือเขาจะมีการร่าง character อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอย่างตัวหนูเนี่ยคือหนูกับกับครูที่สอนครูสอน
อ่าฮะ
acting coach อะค่ะครูบิวอะค่ะคือ
ค่ะ
เราหา character กันแบบแทบจะไม่เจอเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใช่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะไอซ์อะจะจะเป็นคนหวานไหมจะเป็นคนห้าวไหม
จริงเหรอ อืม
สรุปคือเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแต่พอเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บเราเราเริ่มเราเริ่มหาตัว
อ่า
character นั้นได้แล้วก็ ก็ทำสำเร็จแหละแล้วเราก็รู้ว่าแบบเขาเป็นคนที่นิสัยยังไงอะไรยังไง
อืม ตื่นเต้นอยากดูและอยากดูแล้วนี่แอบได้ข่าวมาว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆสร้างมาจากเรื่องจริงเหรอคะ
ได้ยินว่ามันเคยมีบทนี้บทบทคล้ายๆแบบนี้จริงๆ
อาจจะใกล้เคียงกับชีวิตใครบางคนอะไรอย่างนี้
ครับ
เพราะแอบได้ยินข่าวมาว่าน้องเก้ามีพระท่านทักมาเหรอคะหรือยังไงเพราะต้องสวมบทบาทเป็นผู้หญิงที่
อ่า
ฆ่าตัวตาย
มันเหมือนกับว่าคือวันหนึ่งเราเราเป็นคนที่แบบชอบนั่งสมาธิอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็จะไปนั่งสมาธิกับครูท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เป็นพระหรือเป็นครูที่แบบนั่งสมาธิด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสอนนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็นั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบครูคนเนี้ยเขาไม่รู้ว่าเราแบบเล่นเล่นหนังผีอะไรอย่างเงี้ยคือนั่งนั่งด้วยกันอยู่ๆเขาก็ทักขึ้นมาว่าแบบไปเล่นหนังผีมาหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ อืม ทักขึ้นมาเองเลย่
ใช เราก็แบบเฮ้ยรู้ได้ยังไงว่าเราเล่นหนังผีเขาก็บอกว่าเออแบบเห็นเงาดำๆเออเราก็แบบว่า
อ่า ตามมาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เหมือนแบบว่ามันอาจจะเป็นเหมือนแบบเหมือนแรงที่แบบว่าคนเขียนบทอะค่ะเขาใส่อะไรลงไปในในบทอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความตั้งใจอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่แบบอารมณ์ใส่แบบใส่เขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า
มันเหมือนว่าทุกตัวละครมันต้องมีความเป็นมนุษย์จริงๆ
ใช่ มันต้องมีความเป็นมนุษย์เพราะ
อื ม
เพราะฉะนั้นคือแบบตัวละครทุกตัวเนี่ยคือก็มีชีวิตจิตใจขึ้นมาจริงๆแล้วก็แบบคนเขียนบทเนี่ยเขาก็อยากให้มันแบบมีชีวิตขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็อาจจะเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลละกันค่ะว่าคือเขาก็เลยแบบทักว่าเออไปทำบุญนะให้ตัวละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะมีแบบผู้หญิงที่ที่เอ่อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมาพัวพันได้
อ่าฮะ ค่ะ อืม อ๋อมาพัวพันอาจจะแบบจิตแบบว่าถึงกันได
เออ้ใช่มันอาจจะถึงถึงกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบตามมาด้วยทำบุญให้เขาอะไรอย่างนี้
<laughs>
คำถามประจำช่วง